But you won't see me pray, call you up in 3 days, or send you a bouquet.
สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับครู If อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วย ดิน หิน ทราย เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ดิน หิน ทราย ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วย ดิน หิน ทราย เด็กๆคงจะสังเกตแล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูเนี่ยเอาอะไรใส่ถุงไปให้เด็กๆด้วยคะ มีอะไรใส่ถุงไปด้วยคะลูก มีดินหินทรายใช่ไหมคะ คุณครูเอาใส่ถุงไปให้เด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะของดินหินทราย ว่าดินหินทรายเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เด็กๆลองแกะถุงดินดูสิคะ ไหนเด็กๆลองแกะถุงดินดูสิคะ แล้วเด็กๆลองจับดูสิคะว่าดินเนี่ยมีลักษณะยังไงนะ จับไปแล้วเป็นยังไงคะลูก เด็กๆลองจับดูสิคะ มันเป็นยังไงคะ ไหนใครบอกคุณครูได้บ้าง มันเป็นยังไงคะลูก มันเย็นเหรอคะ แล้วมันทำไมอีกคะ มันนุ่มใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นยังไงอีกลูก ดินมันเป็นสีอะไรคะ อ๋อ สีออกดำๆใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆลองจับหินดูสิคะ หินเป็นยังไงคะลูก คุณครูมีหินมาด้วยนะคะ วันนี้นี่อันนี้หินของคุณครู เด็กๆลองจับดูสิคะ หินมันเป็นลักษณะยังไงนะคะลูก อ้ายตกไปแล้ว <laughs> หินมีลักษณะเป็นยังไงคะ มันแข็งๆใช่ไหมคะ แตกต่างจากดินไหมคะลูก แตกต่างใช่ไหมคะ ดินมันแข็งไหมคะลูก ดินมันไม่ค่อยแข็งใช่ไหมคะ แล้วทรายล่ะคะลูก นี่วันนี้คุณครูมีทรายมาด้วย ทรายมันเป็นยังไงคะลูก เหมือนกับดินไหมคะ เหมือนไหมคะ ทรายมันเป็นเม็ดยังไงคะ เม็ดเล็กๆละเอียดใช่ไหมคะลูก แล้วเหมือนหินไหมคะ จับไปเหมือนหินไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะ ไม่เหมือนแล้วคะลูก เด็กๆสัมผัสแล้ว อย่าลืมส่งคลิปมาอธิบายให้คุณครูฟังบ้างนะคะ ว่าดินหินทรายที่เด็กๆสัมผัสเนี่ย แล้วเด็กๆรู้สึกยังไง มีลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะของดินหินทรายกันนะคะ ดินนะคะคือดินที่มีเนื้อที่ละเอียดนะคะ สีดำ มีความยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มมือใช่ไหมคะเด็กๆ ดินสามารถระบายน้ำได้ดีปานกลาง มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินพอเหมาะ จะมีการถ่ายเทอากาศและน้ำได้ดีค่อนข้างมากนะคะ เด็กๆแล้วในดินเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะ ซึ่งดินเนี่ยจะเหมาะแก่การปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ เช่นดินเราเอาไปปลูกอะไรแล้วนะคะลูก เราเคยเอาดินไปปลูกอะไรคะ เราเคยเอาดินไปปลูกข้าวแล้วใช่ไหมคะ ข้าวมันก็จะเจริญเติบโตใช่ไหมคะลูก เพราะว่าในดินเนี่ยจะมีแร่ธาตุแล้วก็สามารถระบายน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ เราถึงเอาดินมาทำไมคะ เอามาปลูกกันนั่นเองนะคะลูก ส่วนหินนะคะเด็กๆ หินคือมวลของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ธาตุชนิดต่างๆ มาอยู่รวมตัวกัน แล้วก็อยู่ตามธรรมชาติก็จะกลายเป็นหินทำไมคะ หินที่เม็ดแข็งๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเกิดการรวมตัวกันของอะไรคะ ของแร่ชนิดต่างๆ นั่นเองก็คือหินนั่นเองนะคะ ส่วนทรายนะคะเด็กๆ เป็นดินที่เกาะตัวกันไม่แน่นนะคะ ทรายหรือดินทรายเนี่ยจะเป็นดินที่เขาเกาะตัวกันไม่แน่นนะคะ ระบายน้ำได้ดีมากๆ อุ้มน้ำได้น้อย พังทลายง่ายนะคะ มีการถ่ายเทน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดีมากๆพอสมควรเลยนะคะ ทรายเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำกว่าดินนะคะ เพราะความสามารถเนี่ยในการจับยึดอาหารนะคะ หรือแร่ธาตุต่างๆเนี่ยจะมีน้อย ซึ่งถ้าพืชเนี่ยที่เกิดตามที่มีทรายนะคะ พืชต่างๆที่เกิดตามที่มีทรายเนี่ยก็จะเป็นพืชที่มีแร่ธาตุน้อยกว่าที่เกิดตามดินนะคะ เด็กๆ เนื่องจากว่าในดินหินทรายต่างๆเนี่ยก็คือจะมีแร่ธาตุชนิดต่างๆอยู่ใช่ไหมคะว่าดินเนี่ยจะมีแร่ธาตุมากที่สุดใช่ไหมคะ ส่วนหินก็จะเป็นแร่ชนิดต่างๆ รวมตัวกันก็จะเป็นเกิดการเป็นแข็งตัวขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนทรายเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุน้อยนะคะ ก็ในดินหินทรายนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของอะไรด้วยคะลูก ดินหินทรายก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ แล้วสัตว์อะไรบ้างล่ะคะลูกที่อยู่ในดินอยู่ในหินในทราย เด็กๆเคยเห็นสัตว์อะไรบ้างคะ ไหนใครช่วยกันตอบบ้างว่าไหนใครช่วยคุณครูตอบได้บ้างคะ มีอะไรบ้างคะลูก มีอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทรายกันนะคะ เด็กๆ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินหินทรายได้แก่อะไรบ้างนะ เด็กๆเคยเห็นอะไรบ้างคะลูก เคยเห็นอะไรบ้างคะ อ๋อ กิ้งกือใช่ไหมคะ กิ้งกืออยู่ในไหนคะ อยู่ในดินนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน อยู่ในหิน อยู่ในทรายนั่นเอง แล้วก็มีอะไรอีกคะลูก มีปลวกใช่ไหมคะ นี่เลยปลวกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะลูก ตะขาบ ใช่ค่ะ มีตะขาบก็อยู่ในดินในหินเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะลูก อะไรคะ เลื้อยเลื้อยเลื้อยอะไรลูก งู ใช่แล้วค่ะ งูก็อยู่ในดิน เราเคยเห็น ใครเคยเห็นรูงูบ้างคะ โอ้ย เราเอามือไปแหย่ในรูเล่นได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ มีอะไรอีกคะลูก ไส้เดือนใช่ไหมคะ จิ้งหรีดใช่ไหมคะลูก แล้วก็ตัวอะไรอีกคะ มีตัวตุ่นนะคะ เนี่ย สิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่ในดินเยอะแยะเลย เอ๊ะ แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินล่ะคะลูก ลูกรู้จักไหมว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะลูก ก็คือพวกแร่ธาตุต่างๆนั่นเองนะคะ พวกซากพืชซากสัตว์ก็จะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาสอนเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งทิ้งดินหินทรายนะคะ เราจะเอาไว้ทดลองกันในวันศุกร์อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆสัมผัสเสร็จแล้วเด็กๆเก็บไว้ที่เดิมนะคะ ลูกอย่าเพิ่งเอาทิ้งนะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมไว้ให้ทำกันอีกในวันศุกร์โอเคไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูอีฟลาไปก่อนนะคะ เด็กๆไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ